พ่อแม่พี่น้องวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ได้เวลาไปเลือกตั้งอีกครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับ ครั้งนี้จะมีบัตรเลือกตั้งอยู่ 3 ใบด้วยกัน บัตรใบที่ 1 เลือกคน บัตรใบที่ 2 เลือกพรรค แล้วก็บัตรใบที่ 3 นั้นออกเสียงประชามตินะครับ เอาประการแรกก่อนการเลือกคน เลือกคนก็จะเป็นบัตรสีเขียวครับที่ขึ้นข้างๆผมนี้นะครับ สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 2 เขตเลือกตั้งที่ 2อำเภอเมืองอุบลราชธานี เฉพาะตำบลไร่น้อย ตำบลหัวเรือ ตำบลขี้เหล็ก ตำบลปะอาว แล้วก็ตำบลหนองขอน และอำเภอเขื่องในทั้งหมดนะครับ นี่คือเขตเลือกตั้งที่ 2 เราก็จำหมายเลขผู้สมัครไว้นะครับ จำหมายเลขผู้สมัครเอาไว้ สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 2 นี้นะครับ หมายเลข 1 วุฒิพงษ์นามบุตร พรรคกล้าธรรม หมายเลข 2 ประเสริฐเผ่าพันธุ์พรรคภูมิใจไทย หมายเลข 3 ประสบสารสมัคร พรรคเพื่อไทย หมายเลข 4 ปรีชยาฉ่ำมณี พรรคประชาชน หมายเลข 5 ณรงค์ชัยวีรกุล พรรคไทยรวมพลัง หมายเลข 6 วิทยาครองยุทธ พรรคประชาธิปไตยใหม่ หมายเลข 7 ร้อยตรีประจวบทรัพย์สะอาด พรรคพลังประชารัฐ หมายเลข 8 ณัฐพรบุญประสิทธิ์ พรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข 9 เจริญชัยคำแฝง พรรคเศรษฐกิจ และหมายเลข 10 ทัชชัยคมขำ พรรคไทยก้าวใหม่นะครับ เราก็จำหมายเลขคนที่เราจะเลือกเอาไว้ นะฮะ ถ้าหากว่าเห็นว่า 10 คนนี้ ไม่เข้าคุณสมบัติไม่ชอบเลยสักคน เราก็กาไม่เลือกใครได้นะครับ กากบาทไม่เลือกใครได้ ส่วนเขตอื่นๆ เขตเลือกตั้งอื่นๆนั้นติดตามได้ในตอนต่อๆไปนะครับ ตอนนี้จะขอเฉพาะเขตเลือกตั้งที่ 2 ก่อนนะครับ หลังจากจำหมายเลขคนไว้แล้วต่อไปเลือกพรรคครับ เนื่องจากว่าพรรคการเมืองนั้นมีทั้งหมด 57 พรรคด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าหากว่ามาเล่าตรงนี้ก็ทั้งวันทั้งคืนก็คงไม่จบนั้นเราจะไปดูได้ที่ไหนล่ะครับพรรคการเมืองต้อง 57 พรรคนี่ก็ไปดูได้ที่หนังสือที่กกต.ส่งให้ถึงทุกท่านที่บ้านแล้วล่ะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยหนังสือเนี่ยเคยเห็นไหมครับ น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าส่งถึงทุกบ้านแล้ว แต่ถ้าหากว่าตกหล่นหรืออย่างไรก็ไปดูที่เว็บไซต์ของกกต.ก็ได้นะครับ สำหรับบัตรที่เลือกพรรคนั้นจะเป็นบัตรสีชมพูครับ ถ้าจำสีบัตรไม่ได้ก็จำได้ว่าบัตรยาวๆครับ ยาวกว่าเพื่อน เพราะว่ามันมีพรรคการเมืองตั้งหลายพรรคก็เลยยาวกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่คือบัตรสีชมพู จำเบอร์คน จำเบอร์พรรคได้แล้ว ต่อไปก็จำเบอร์ตัวเอง ก็คือลำดับที่บัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งของตัวเองนะครับ แล้วเราจะไปดูได้ที่ไหนล่ะครับ อันแรกคือดูที่เว็บไซต์กรมการปกครองตาม QR Code ที่ขึ้นนี้นะครับ เว็บไซต์กรมการปกครอง หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Smart Vote ของกกต.ก็ได้ครับ โดยดาวน์โหลดลงได้ทั้งระบบ iOS ทั้งระบบ Android นะครับ ทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนี่เพียงแต่เรากรอก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไป เขาก็จะออกมาเลยครับว่าเราจะต้องไปเลือกตั้งที่ไหน จะเลือกตั้งที่หน่วยไหน แล้วก็ลำดับหมายเลขเท่าไหร่ครับ ถ้าหากว่าทำไม่เป็นนะครับ ก็ เราก็ดูเอกสารที่กกต.ส่งมาให้เหมือนกันครับนี่ครับลักษณะเป็นเหมือนกับปริ้นคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะครับส่งให้ถึงทุกบ้านแล้วเหมือนกัน ถ้าหายแล้วครับถามหาลูกหลานก็ไม่เจอนะครับ <laughs> ก็ไปดูหน้าหน่วยครับ ไปดูหน้าหน่วยได้นะครับ นะนั่นก็คือบัตรที่1เลือกคนบัตรที่2เลือกพรรคแล้วนะครับบัตรที่1สีเขียวบัตรที่2สีชมพูต่อไปบัตรที่3ครับอันนี้มาใหม่ครับ บัตรที่3นี้เป็นบัตรสีเหลือง ก็คือการออกเสียงประชามติ ถ้าเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กาเห็นชอบกากบาทเห็นชอบนะครับ ถ้าไม่เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กาไม่เห็นชอบ หรือจะไม่แสดงความคิดเห็นก็มีช่องไม่แสดงความคิดเห็น ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนเวลาเข้าคูหาไปแล้วเนี่ยลำดับขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปจากกกต.แจ้งรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับเข้าไปแล้วทำยังไงแล้วต่อไปที่ไหนต่อไปยังไงต่อไปยังไงจนกระทั่งถึงออกจากคูหาเลยทีเดียวอย่าลืมนะครับ8 กุมภาพันธ์ 2569 เชิญพี่น้องเขต2นะครับเขตเลือกตั้งที่2ของจังหวัดอุบลราชธานีไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายไปเลือกตั้งกันให้เยอะๆอย่าให้เสียเหลี่ยมอย่าให้เสียหน้าคนอุบลราชธานีเราส่งท้ายกันด้วยคลิปของกกต.ดูให้ละเอียดง่ายๆแล้วจะไปเลือกตั้งกันอย่างสบายใจเพื่อประเทศชาติของเราครับ
10 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง 2. จำลำดับหมายเลขของตัวเอง หมายเลขผู้สมัคร และหมายเลขพรรคการเมืองที่จะเลือก และเตรียมหลักฐานแสดงตัวตน 3. ยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และแจ้งเลขลำดับของตัวเอง ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 4. ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วรับบัตรเลือกตั้ง2ใบ บัตรสีเขียวไว้เลือกสสที่ใช่ ส่วนบัตรสีชมพูไว้สำหรับพรรคที่ชอบ 5. เข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในบัตรทั้งสองใบ จากนั้นให้พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับ 6. หย่อนลงในหีบบัตรแต่ละประเภทด้วยตนเอง 7. คือการออกเสียงประชามติ ให้เดินไปยังจุดถัดไปพร้อมยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ 8. ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ และรับบัตรออกเสียงใบสีเหลือง 9. เข้าคูหาลงคะแนนออกเสียงประชามติ ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว จากนั้นพับบัตรตามรอยพับ 10. หย่อนบัตรประชามติลงในหีบบัตร และออกจากที่เลือกตั้งตามทางออกที่กำหนดไว้ ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุบลราชธานี